โครงการเราไม่ทิ้งกันเพื่อคนอายุ 18 บวกได้ 3,000 บาทใช้จ่ายหาบเร่เซเว่น ผุดโครงการเราไม่ทิ้งกันเพื่อคนอายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่จำกัดสาขาอาชีพคนละ 3,000 บาท ใช้จ่ายหาบเร่แผงลอยเซเว่น วันที่ 2 กันยายน 2563 ไบต์ทีวีรายงานว่า นายดนุชาพิชยนันท์รองเลขาธิการสำนักงานสหพัฒน์พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช.ผู้ช่วยเลขานุการศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ระบุว่าที่ประชุมสบส.เห็นชอบมาตรการกระตุ้นบริโภคภายในประเทศและแจกเงินให้กับคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 15 ล้านคนคนละ 3,000 บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ ใครจะได้เงินดังกล่าวและได้กี่คน บุคคลที่อายุ 18 ปีขึ้นไปอาชีพอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ได้หมดจำนวน 15 ล้านคน ได้คนละเท่าไหร่คนละ 3,000 บาทกำหนดให้ใช้เงินอย่างไรให้ใช้วันละ 100-250 บาทเงินที่ได้ใช้กับร้านไหนได้บ้างใช้กับร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่ลงทะเบียนร้านค้าเซเว่นและในห้างสรรพสินค้า ทั้งนี้การซื้อขายจะเป็นแบบรวมรายจ่ายโดยผู้ซื้อจ่าย 50% รัฐจ่ายให้ 50% และรัฐบาลจะใช้เงินกู้ฟื้นฟูเศรษฐกิจในโครงการจำนวนนี้ 4.5 หมื่นล้านบาทเมื่อรวมกับที่ได้รับสิทธิ์ต้องออกด้วยจะทำให้มีเงินหมุนเวียนในระบบ 90,000 ล้านบาทอย่างไรก็ตามโครงการดังกล่าวคาดว่าจะได้เริ่มภายในเดือนตุลาคม 2563 โดยจะมีการนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก่อนอนึ่งตามรายงานข่าวระบุว่ายังไม่ทราบวิธีการลงทะเบียนหรือการรับเงินของโครงการนี้แต่อาจจะเป็นการทำโครงการผ่านเว็บไซต์เช่นเดียวกับเราไม่ทิ้งกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก .com นะครับ